เอาละครับ มาถึงหัวข้อที่ 3 แล้วนะครับ เทคนิคการ Export MIDI to Audio นะครับ เมื่อเราทำการ สร้าง MIDI นะครับ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการ Export ทีละ track ของเรานะครับ ออกไปเป็น wave file นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะนำไปทำ balance และก็ทำการจูนเสียงร้อง แล้วก็ Mix ทำ Mastering ต่อไปนะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับในการทำ Audio นะครับ MIDI to Audio นะครับ ให้เรานะครับ Solo Track ที่เราจะทำการ Export ออกไปนะครับ อย่างเช่นเปียโนนะครับ ก่อนอื่นลากก่อนนะครับ ลาก ตัวข้างบนก่อนนะครับ ลากคุม Circle รอบ เสียงที่เราต้องการจะ Export ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่คุมนะครับ เครื่องมันจะไม่สามารถ อ่านได้ว่าเราจะต้องการ Export จากตรงไหนไปถึงตรงไหนนะครับ ในตรงนี้นะครับ ผมจะ Export จากห้องที่ 14 นะครับ เห็นไหมครับ ถึงห้องที่ 105 นะครับ เมื่อเรา กด Play ฟังก่อนนะครับ ทำการ Export นะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ ใช้คำสั่งคำว่า export นะครับ audio mix down นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงไฟล์ name นะครับ ตั้งเป็นเสียง ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อว่าเปียโนเพราะว่า track ที่เราจะ export ไปเนี่ยเป็นเปียโนนะครับ ตรงนี้นะครับ path เราจะไปไว้ที่ตรงไหนนะครับ ผมก็จะ เอาไปไว้ใน mix นะครับ แล้วก็ เปียโนนะครับ ไฟล์ที่เราเลือกนะครับ ไฟล์ format นะครับ ให้เราเลือกเป็นไฟล์ WAV นะครับ อย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ audio นะครับ output เนี่ยให้เป็น stereo นะครับ sampling rate 48 นะครับ 48.00 Hz นะครับ บิตนะครับ bit strength อยู่ที่ 24 บิตนะครับ ตรงอื่นไม่ต้อง ติ๊กอะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็สามารถ export ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ปิดได้เลย ทีนี้เราทำเหมือนกันนะครับ ทำทุกๆ track เลยนะครับโซโล่นะครับ ปิดโซโล่ตัวเปียโนไว้ก่อน นะครับ เบสก็ทำเหมือนกันนะครับ ทีนี้มีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ในการ Export เสียงกลองนะครับ กองนี้นะครับมันจะ ถ้าเรา export ไปเนี่ยมันจะเป็นไฟล์เดียวนะครับเราจะไม่สามารถ เอาไป mix แยกกระเดื่อง snare hi-hat ได้นะครับให้เราทำการ double click เข้าไปนะครับ กด ตัวกากบาทตรงนี้นะครับที่เขียนว่า mute นะครับ ให้ทำการครอบนะครับเสียงที่เรา ไม่ต้องการไว้ก่อนนะครับสมมุติเราอยากได้แค่กระเดื่อง เสียงอื่นปิดไว้ก่อนนะครับ ให้เราทำการ export ไปทีละ track นะครับ คลิก โอเค export ได้เลย ปิดไปทำเหมือนกันให้ครบนะครับพอคลิกเสร็จปุ๊บเรา mute คลิกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มา เปิด snare โอเคแล้วก็ export snare ออกไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อ export ทั้งหมดออกไปหมดแล้วนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงครับ เอาละครับ หลังจากที่เรา export MIDI file ออกไปทั้งหมดแล้วทีนี้นะครับเราจะนำ audio ที่เรา export ไปเมื่อกี้นะครับเข้ามาในโปรแกรมเพื่อที่จะทำการ balance เสียงนะครับ ให้เราไปที่ไฟล์นะครับ กดที่ New Project นะครับ Empty เหมือนเดิมนะครับกดโอเคนะครับ กดโอเคอีกครั้งหนึ่ง เสียงที่ ผม export ออกไปเมื่อกี้นะครับนับไปแล้วมีทั้งหมดอยู่34 track นะครับ โดยผมจะสร้าง add audio ขึ้นมาก่อนนะครับ ตั้งตรงนี้เป็นทั้งหมด34 track กดโอเคนะครับ ทีนี้นะครับตรง transport ของเราตรงนี้นะครับเราต้องตั้ง metronome ของเรา ให้ตรงกับ ที่เราทำไว้ก่อนนะครับ107 กดเริ่มต้นนะครับไปที่ไฟล์ mix ของเราเมื่อกี้นะครับ โอเคมีทั้งหมดนะครับตรงนี้ให้กด Ctrl A แล้วสามารถลาก มาใส่ track ที่1นะครับให้ ตัวเลขอยู่ที่ 1.1.1.0 นะครับ เห็นไหมครับ ปล่อยได้เลยนะครับทีนี้โปรแกรมจะถามว่า เราจะ export มา track เดียวหรือว่าให้มันครบทุก track นะครับ เรากดตรงนี้นะครับ reference track นะครับ แล้วกด copy ตรงนี้ออกก่อนนะครับ convert ไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ ไฟล์ทำการ convert นะครับ sampling rate แล้วก็ bit length ของเราให้ตรงกับ ไฟล์ที่เรา export ออกมาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ เอาละครับเมื่อเรา ดึงไฟล์ WAV เข้ามานะครับใน Nuendo ของเรานะครับทั้ง 34 ไฟล์แล้วนะครับ สังเกตว่าไฟล์ที่เราดึงมามีบาง track นะครับที่มีความดังเกินไปนะครับ ให้เราทำการลดเสียง track นั้นลงก่อนนะครับ โดยการคลิกที่ track ได้เลยนะครับ แล้วจะมีปุ่มสีน้ำเงินนะครับอยู่ตรงกลางนะครับ ให้เรา จับเลื่อนลงมานะครับ ให้กะระยะเอานะครับ ดูเอานะครับว่า ไม่ดังจนเกินไปนะครับ ถ้าเราปล่อยไปอย่างนี้นะครับ เสียง track นั้นมันจะแตกนะครับ มันจะ peak นะครับ มันจะดังกว่า track อื่นนะครับ มันจะทำให้เราทำการ balance เสียงได้ยากนะครับ เราควรที่จะเช็คทีละ track ก่อน โอเคนะครับ เลื่อนขึ้นไปข้างบนสิ โอเค เราเช็ค track เรียบร้อยแล้วลองฟังดูครับ
ยึดมั่นกตัญญู พระบิดาองค์ระพีศรีสง่า สุดล้ำค่า
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาดูเทคนิคการจูนเสียงร้องนะครับ เพื่อที่จะนำไปสู่ขั้นตอนการ balance นะครับ เดี๋ยวเจอกันในหัวข้อต่อไปครับ